สวัสดีครับผม ผมรอยสันดิ Channel ครับ ครับวันนี้มีงานรับจ็อบอีกแล้วครับอ่างานรับจ็อบ จะเอารถคันนี้ กับตาอูเนาะ กับตาอู มีคนมาเรียกให้ไปดึงให้ครับอยู่ลานไม้นี่แหละครับใกล้ๆที่ขึ้นอ้อยเนาะ ก็เลยว่าโอเคเลยไม่รู้จะดึงได้ไหม เออ ไม่รู้จะดึงได้ไหมเพราะว่า ไอตัวรถตักเขาบอกว่าหนักสี่ตัน รถเราเป็นรถเปล่า ถ้าจะเอาคันใส่อ้อยมาเดี๋ยวก้อยจะร่วงอีก <laughs> ก็บีบแตรใส่เราทำไม
คนหาร้านอ้อยบ่พอดิ
ดีอ๋อจะจอดก่อนทั้งนั้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวบอกแป๊บนึงอ๋อรถพอดีรถจะมายกอ้อยหาร้านไม่เจอ แป๊บนึงนะครับ สงสัยหาร้านไม่เจอเดี๋ยวบอกเขาสงสัยมาร้านนี้แหละ พอดีสงสัยไอ้ รถคันนี้จะมายกอ้อยเขาจะสลับคันพอดีเลยครับสงสัยจะถามทางเด้อ ป๋าจะมายกอ้อยป่ะ ยกอ้อยลานนนม่วงใช่ไหม ที่ว่าลานนนม่วงนะ นี่พี่ไปอีกนิดเดียวอยู่ซ้ายมือข้างหน้าครับครับพอดีมา มายกมาดึงรถให้เขาอยู่ลานนั่นแหละ
โอเค
ครับครับครับ
บอกให้ยอมไม่ยอมหายข้าวเนี่ย
นะ
เขาบอกให้ยอมไม่ยอมหายข้าวเนี่ย
<laughs> พอดีรถคันนี้จะมามาเปลี่ยนอีกคันหนึ่งที่อยู่ลานครับก็เลยบีบแตรใส่กันเอ้า ได้บอกทางกันพอดี อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น นี่ครับ ไอ้ที่มาเนี่ยก็คือจะมาดึงรถสงสัยรถตักคันนั้นมั้ง ครับก็คือมาถึงแล้วครับตรงรถรถที่ว่าเราจะมาดึงนี่ก็คือเป็นรถตักที่อยู่ข้างหลังของผมนี่เอง ทีนี้ไอ้รถของผมอ่ะที่จะมาดึงผมใส่อ้อยอยู่อ้อยจะเต็มแล้ว มันน้ำหนักมันน่าจะได้แต่ว่ามันมีคันนึงป๋าเขาบอกว่ามาดึงแล้วเจ้าของรถตักดึงไม่ตีนเลย ดึงไม่ดิ้นเลยครับ น้ำหนักประมาณสี่ตัน แล้วคันที่ผมเอามาเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยนะเป็นรถเปล่ามาลุ้นกันว่าจะดึงได้ไหมเขาจะดึงออกไปนิดเดียวแล้วเขาจะไป เอาไปซ่อมหรือยังไงนี่แหละครับไปดูกันเลยครับผมไป ครับ น้ำหนักสี่ตัน แต่ว่ามันน่าจะได้นะก็แค่สี่ตันเองเพราะรถคันนี้มันชิวๆอยู่แล้ว ถ้าจะเอาคันอ้อยใส่อ้อยผมใส่ออกมานี่แล้วถ้าดึงเดี๋ยวร่วงร่วงซวยอีก <laughs> ซวยกว่าเดิมอีก น่าจะได้สิบตันแล้วรถผมอะแต่อ้อยอยู่ตูดจะร่วงดิ <laughs> ยังไม่ได้ทับ เดี๋ยวเป็นพี่เป็น เสมียนอยู่ที่นี่บ่
มันมันมาซื้อ
โอ้มาซื้อคันนี้เลยเหรอ
ครับผม
บอกราคาได้ไหมพี่เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับผม
พี่ซื้อได้ถูกจังเนี่ย ผมต่อขึ้นอีกได้ไหมเนี่ย
<chuckles> ได้ครับ
<laughs> โอ้ครับก็คือรถคันนี้พี่เขามาซื้อเจ็ดหมื่นห้ามาจากไหนพี่
<chuckles> อุทัยธานี
อุทัย
ครับผม
อยู่อุทัยอยู่อยู่ตัวเมืองเหรอพี่ยังไง
อยู่อำเภอสว่างอารมณ์ครับ
อันนี้ชื่ออะไรพี่
นพดลใจดีครับ
นพดลใจดีโอ้ยเด็กออกอันนี้ยูทูบเบอร์ช่องคนเมืองหนาวอีสานดี้ครับพี่
ครับ ครับผม
อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ
ครับ ได้ครับ
ครับ พอดีเลย ซื้อแต่รถเก่าอย่างนี้เลยพี่ยังไง
ครับผม รับซื้อซากรถทุกชนิดครับ
ซากรถ อันนี้ไม่ใช่ซากรถนะรถดีๆอยู่เนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูกัน ครับพี่เขามาซื้อ นพดล โอ้ ซื้อราคาเจ็ดหมื่นครับเป็นไง ท่านผู้ชมครับ <laughs> ราคาเจ็ดหมื่นเนี่ยเอา เรามาดูกันหน่อยว่ารถ ตักรุ่นนี้ราคาเจ็ดหมื่นพี่เขาได้ของดีไหม โอ้ เนี่ย มันมีมือตักด้วยนะครับนี่ครับ มันมีมือตักด้วยนะ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเอาไปซ่อมไม่ใช่ พี่นพดลเขาจะเขามาซื้อครับมาจากอุทัยธานี ซื้อราคาเจ็ดหมื่นไปไปซ่อมทำโอ้โห พี่เขาได้ของดีเลยนะ แค่จอดเสียเฉยๆนี่ครับเหล็กมันยังดีๆอยู่ครับเนี่ย นี่ครับอย่างตัวยกนี่เสริมมาแล้วเนี่ย ในสายตาคนเมืองหนาวจะประเมินนะครับ ก็คือปั๊มไฮดรอลิกนี่ยังใช้ได้อยู่ครับเนี่ยสายตาผมมอง ถ้าเราไปวิ่งคีบอ้อยเนี่ยโอ้โห เปลี่ยนมือใหม่เนี่ย ได้เลยครับเนี่ย เปลี่ยนมือใหม่คีบอ้อยเนาะ นี่ครับก็เป็นแบบนี้ น่าจะจอด จอดทิ้งไว้เฉยๆแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดู control ก่อน โอ้แต่ตัวนี้พัง ตัวนี้พัง ระบบไฟนี่เน่าหมดเลย <laughs> เบาะนี่หนูเล่นยับแล้วครับ แต่ว่าสวิตช์ control อะไร ก็ยังใช้ได้อยู่นะ นะครับ ก็มีตัวคันลงคันเร่ง อ่ะดึงเลยนะผมเลี้ยวให้พอดี ดึงเลย อ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยวให้พอดี เอาเลยดึงแล้วนะครับ โอ้ขึ้นครับ <laughs> คนเมืองหนาวขับเองเลยเป็นไง โอ้ เกือบตกรถเลยเมื่อกี้เนี่ย บอกก็นั่งไม่ได้โอ้ยน้อง พอแล้วพอแล้วโอ้แน่นอนครับ ขึ้นได้พอดี พี่ต้องเอาอะไรมาลองล้อหน่อยเดี๋ยวมันกิ้งแล้วเนี่ย โอ้แรงครับ ไอ้รถดึงของเราก็แรงน่าดูเลย <laughs> เนี่ย
พวงมาลัยมันพอเดียวได้ยังครับ
ได้ครับ power ก็ยังมันวิ่งมันก็ยังเบาอยู่
โอ้พวงมาลัยปกติ
power ใช้งานได้อยู่ แต่ก็ได้ต้องไปไล่ซีลใหม่หมดอ่ะพี่
ฮะ
ครับ
เออ
นี่ครับ เพลาหน้ามันเป็นแบบนี้ เพลาหน้าโอ้
ดึงขึ้นตรง
มันขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ครับมีเพลาด้วย มีเพลากลางด้วย นี่ครับ มีเพลากลาง ขับเคลื่อนล้อหน้า ล้อหลังเลยนะ พอทำงาน มันเป็นมันเป็นไอตัวเอวหวานไปทำคลิปอ้อยได้เลยนะนี่ครับ
ฮะ
มันเป็นตัวเอวหวานพี่
ใช่
มันทำคลิปอ้อยได้เลยนะ
ครับ
พี่ดวงดีมากเลย เขาประกาศขายเลยครับยังไงพี่
ก็พี่คนนี้เขาซื้อเขาซื้อแล้วก็ขายต่อผมอีกทีหนึ่ง
อื ม ซื้อได้ ไม่อยากจะพูดพี่ก็คือแต่ว่าเราก็ได้ไปซ่อมใหม่ก็น่าจะ พูดง่ายๆว่าถ้าทำให้เต็มจริงๆก็
ซ่อมลมสักหน่อย
แต่ปั๊มมันบางตัวมันก็แพงนะครับสมมติปั๊มปั๊มไฮดรอลิกก็ตัวหลักสองสามหมื่นเลย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ถูก น่าจะจบอยู่หกเจ็ดหมื่นนะครับถ้าทำ เนาะพี่เนาะมันก็ได้ไปซ่อมเยอะ
ใช่
ทั้งเครื่องทั้งอะไรน่าจะจบแสนน่ะแสนขึ้นน่ะ ถ้าพูดง่ายเนาะมันก็โครงมันเราก็ยังดูไม่ออก
ใช่
แล้วแต่ดวงครับเนาะพี่แล้วแต่ดวง ก็จะเอาขึ้นรถสไลด์คันนี้ ไปเหนือ ว้าว แต่ว่าเครื่องสงสัยต้องได้ เครื่องนี้สงสัยจะได้โมใหม่เยอะเลย จอดทิ้งไว้สึกเลย แต่ยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่า โครงรถถือว่าสภาพดีมากนะราคา จอดยังไม่นาน สภาพเครื่องก็ยังดี ไม่ได้ถอดสักอย่าง <laughs> คือไม่ได้ถอดสักอย่างยางก็ยังยางก็ใช้ได้อีกนาน โอ้ โอเคนะครับก็คือ อี พี นี้ก็คนเมืองหนาวก็
ดึงขึ้นได้
พามาดูรถราคาถูกมาดึงด้วยพอดีเลยก็จะก็ขึ้นรถสไลด์ก็ไปเหนือแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
เนาะ โอเคครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับผมผมก็ สงสัยต้องกลับบ้านละเพราะว่าเสร็จละ โอ้ ก็ได้ของดีไปใช้จริงๆเลย
เท่าไหร่ก็เจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ย
เจ็ดหมื่น ลดราคาเจ็ดหมื่น สี่หมื่นหรือเจ็ดหมื่นนะ เราว่าสี่หมื่นมันบ่
อ๋อ
เออ เอ้ยบ่แม่นเจ็ดหมื่นหรือสี่หมื่นนะ
รวมเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นครับแก้ไขนะครับเจ็ดหมื่น